สวัสดีครับ จากวิดีโอที่แล้วนะครับ หลังจากที่มีข่าวที่ Brad Garlinghouse ซี อี โอ Ripple เนี่ยออกมาโพสต์ว่าคดีความระหว่าง Ripple กับ เอส อี ซี จบแล้วเนี่ย ทุกคนรวมถึงผมด้วยก็คิดว่าราคา XRP น่าจะพุ่งขึ้นไปได้เกิน สาม เหรียญนะครับ แต่กลายเป็นราคา XRP ขึ้นไปสูงสุดประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ คือจาก สองจุดสามสอง ไป สองจุดห้าเก้า เหรียญต่อ หนึ่ง XRP แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมานะครับ เมื่อคืนก็ร่วงลงมาเรื่อยๆ ร่วงลงมาตาม Bitcoin นี่แหละ ตอนนี้ก็ร่วงลงไปเหลือที่ประมาณสัก สองจุดสามหก ถึง สองจุดสามแปด เหรียญต่อ หนึ่ง XRP นะครับ แต่เรื่องคดีความระหว่าง Ripple กับ เอส อี ซี ที่ว่า เอส อี ซี เขายกฟ้องอ่ะ อันนี้คือทาง Brad Garlinghouse เขาออกมาโพสต์เองนะครับ ไม่ใช่ เอส อี ซี ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เลยยังหวังว่าถ้าเกิดว่าทาง เอส อี ซี เขาออกประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่เนี่ย ราคาน่าจะพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ความรู้สึกคนฟังตอนนี้ก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนะครับ ที่ราคาคริปโตมันไม่ไปไหน มันราคามันเรื่อยๆซึมๆ แถมยังค่อยๆไต่ลงไปนะ เหมือนรอจังหวะร่วงอะไรแบบนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็มีคนทำนายไว้จริงๆนะครับ ว่าราคา XRP เนี่ยอาจจะร่วงแตะ สอง เหรียญอีกครั้งหนึ่งก่อนจะพุ่งขึ้นได้นะครับ คือดูจากกราฟตอนนี้แล้วก็น่าจะกังวลเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันแดงทั้งตลาด ขณะที่เฟดเขาเพิ่งประกาศเนี่ยคงดอกเบี้ยไว้ แล้วก็จริงๆมันก็ยังมีข่าวดีอื่นๆออกมาอีกหลายข่าวนะครับ ก็ยังไม่ทำให้ตลาดคริปโตมันฟื้นได้ หลักๆที่น่าจะเป็นปัจจัยลบก็คือเรื่องของสงคราม แล้วก็คือทั้งสงครามระหว่างรัสเซียยูเครน สงครามการค้า แล้วก็สภาวะเศรษฐกิจที่มันย่ำแย่นะครับ ไม่ใช่ย่ำแย่เฉพาะที่อเมริกานะครับ มันทั่วโลกกระทบหมด เศรษฐกิจไทยเองก็ห่วยมากนะครับ ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยนะครับ หลายคนก็หลายคนที่ขายของก็คงรู้ดีนะครับ ว่าสภาวะเศรษฐกิจมันแย่แค่ไหนนะครับ คนมีหนี้สินล้นพ้นตัวกันหลายคนนะครับ แค่เอาตัวรอดวันๆนี้ก็ยังลำบากนะครับ หนี้เสียนี่เยอะมากนะครับเอาว่ามันเป็นกันทั้งโลกนะครับ แล้วแบบนี้จะให้คนมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงมันก็คงยาก คือถ้าเกิดว่าเป็นช่วงก่อนที่อเมริกาเขาอัดเงินช่วยเหลือมากมายมหาศาลนะครับ ตอนที่มีโรคระบาดอยู่เนี่ย เงินมันล้นระบบ เงินมันก็ไหลเข้าไปในตลาดหุ้นตลาดคริปโตตลาดเสี่ยงตลาดอสังหาอะไรกัน ราคามันก็พุ่งกันไปหมดนะครับ พออเมริกาเขาขึ้นดอกเบี้ยเพื่อดึงเงินกลับเข้าระบบปุ๊บนะครับ ตลาดหุ้นตลาดคริปโตก็เริ่มร่วงตอนนี้มันอยู่ในภาวะที่ผมคิดว่าเองนะครับ ว่ามันน่าจะแย่ที่สุดหรือไม่ก็จะน่าจะใกล้ที่จะแย่ที่สุดแล้วนะครับ เพราะสถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ตัวเลขคนตกงานในอเมริกา คนว่างงานในอเมริกาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เศรษฐกิจไม่เติบโตเนี่ย เฟดเขาคงต้องพิจารณาลดดอกเบี้ยแล้วแหละ ก็ซึ่งถ้าเกิดว่าลดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะดีต่อประชาชนนะครับ ให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินได้ง่ายขึ้นนะครับ ไอ้ภาระดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็ต่ำลงนะครับ รวมถึงภาระการใช้หนี้สาธารณะของอเมริกาเองก็ลดลงด้วย แต่การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ครั้งหน้านะครับ เรื่องปรับลดดอกเบี้ยหรือว่าคงดอกเบี้ยเนี่ย ครั้งต่อไปก็กำหนดการก็คือต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ ซึ่งต้องรอกันอีกเดือนกว่าๆ รอกันยาวๆไปนะครับ สำหรับข่าวที่เกี่ยวกับ XRP ก็พอจะมีเรื่อยๆนะครับ อย่างข่าวแรกเนี่ย Open House Group บริษัทอสังหาแนวหน้าของญี่ปุ่นที่อยู่ในตลาดหุ้นโตเกียวด้วยนะครับ ก็มีการรับ XRP รับชำระเงินด้วย XRP Solana แล้วก็ Dogecoin นะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งก็คือคริปโตซาเดวิดโอแซกหรือที่ปรึกษาด้านคริปโตของทรัมป์เนี่ยได้เข้าพบกับ ที่ปรึกษาทางด้านคริปโตของ ยู เอ อี ครับหรืออาหรับเอมิเรตส์เนี่ยซึ่งจริงๆแล้ว Ripple ก็เพิ่งได้รับอนุญาตให้ใช้ระบบการชำระเงินแบบคริปโตใน ยู เอ อี นะครับ ซึ่งไอ้ใบอนุญาตเนี่ยจะใช้ได้สำหรับทั้ง XRP แล้วก็ RLUSD ครับ ก็ดูแล้วทางดูไบเองเนี่ยเขาก็เร่งเครื่องเรื่องคริปโต เพราะว่า ยู เอ อี เขาประกาศว่าจะเป็นศูนย์กลางด้านคริปโตของตะวันออกกลางนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความคืบหน้าของ Ripple ก็คือทาง Ripple เนี่ยได้ confirm แล้วว่า XRP โอ ดี แอล Payment ตอนนี้มีให้ได้ใช้แล้วในประเทศบราซิล เม็กซิโก แล้วก็อินเดีย แล้วก็อีกหลาย ๆ ประเทศใน Southeast Asia นะครับ โอ ดี แอล Payment หรือว่า On Demand Liquidity Payment เนี่ยก็เหมือนเงินกองกลางในการทำ cross border payment นะครับ ซึ่งมันมีความจำเป็นแล้วก็มันเป็นจุดแข็งของ Ripple XRP ด้วยนะครับ เพราะจะทำให้ทั้งธนาคารหรือองค์กรที่ต้องการจะโอนเงิน แล้วก็รับชำระเงินแบบข้ามแดนเนี่ยไม่ต้องสำรองเงินในสกุลเงินที่ต่างกันเป็นจำนวนมากหลายสกุลเงินนะครับ แต่สามารถที่จะใช้เงินกองกลาง โอ ดี แอล เนี่ยแหละที่เป็นการเรียกใช้แบบเฉพาะครั้งได้โดยเสียค่าธรรมเนียมให้ Ripple นะครับ ซึ่งมันจะเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ลดความวุ่นวายของทั้งผู้ส่งเงินแล้วก็ผู้รับเงินข้ามพรมแดน อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้า XRP มีการใช้งานจริงมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ก็จะทำให้ความต้องการ XRP มีมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ราคาของ XRP ก็ขึ้นกับความต้องการการใช้งาน XRP ในโลกจริงมากขึ้นเท่านั้น อีกด้านหนึ่งนะครับ มันมีเรื่องที่ดูจะเป็นปัญหากับ XRP ก็คือว่ามันมีเหตุการณ์ที่ XRP Genesis Block เนี่ย หรือว่าข้อมูลใน Ledger XRPL นะครับ มันหายไป สามหมื่น กว่าบล็อก คือแบบหายไปเฉยๆเลยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากอยู่ที่ข้อมูลใน Ledger หรือว่าข้อมูลใน Blockchain มันหายไปได้ยังไงนะครับ ใครแอบทำอะไรให้มันหายไปหรือเปล่า หรือว่า XRPL มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถึงทำให้เกิดการหายของบล็อกนี้ได้นะครับ อันเนี้ยทาง David Schwartz นะ ซี ที โอ ของ Ripple ก็ได้ออกมาตอบคำถามนี้แล้วนะครับ ตอบคำถามเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ ว่าไอ้สามหมื่นกว่าบล็อกข้อมูลที่มันหายไปเนี่ยมันมันหายไปจริงนะ เกิดจากการที่ สาม validator นะครับ หรือว่าคอมที่ใช้ประมวลผลข้อมูลธุรกรรมเนี่ยมันดันไปทำงานหรือว่ารันอยู่บนคอมเครื่องเดียวกันฮาร์ดแวร์ชุดเดียวกันนะครับ และไอ้คอมชุดนี้มันดันมีปัญหาฮาร์ดดิสก์เต็มพอดี มันเลยเต็มพร้อมๆกันครับทำให้ไม่สามารถที่จะเก็บข้อมูลบล็อกพวกนี้ได้ พอทำการแก้ปัญหาฮาร์ดดิสก์เต็มดังกล่าว แล้วก็ทำการรีเซ็ตในการทำงานต่างๆ พวกนี้ข้อมูลพวกนั้นก็คือเอากลับมาไม่ได้ไอ้สามหมื่นกว่าบล็อกที่มันหายไป ก็เลยทำให้บล็อกมันหายไปแล้วหายไปเลยนะครับ แต่เดี๋ยวทางทีมก็คงหาวิธีการป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้อีกในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันกระทบความเชื่อมั่นของ XRPL เต็มๆเลยนะครับ ข่าวอื่นๆก็มีอย่างเช่นไอ้สองร้อยล้านเหรียญ XRP สองร้อย ล้าน XRP นะครับ มีการโอนจาก Treasury Wallet หรือว่า Wallet ที่เก็บเหรียญ XRP ของ Ripple เนี่ยที่ได้มาจาก Escrow นะครับ มีการโอนออกไปที่ Unknown Wallet นะครับ สองร้อย ล้าน XRP ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยก็ หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท ไอ้ หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทเนี่ยโอนไปให้ใครยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ถ้าให้เดาก็คือขายให้อาจจะขายพวกสถาบันองค์กรต่างๆเนี่ยแหละนะครับ คืออย่างที่บอกว่ารายรับของ Ripple หลักๆก็มาจากการขายเหรียญ XRP เนี่ยแหละ ซึ่งถ้าเกิดว่าขายให้ทางสถาบันโดยตรงก็จะไม่กระทบต่อราคาของ XRP ในตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย คือถ้าซื้อจากตลาดโดยตรงก็จะทำให้ XRP ราคา XRP เนี่ยมันพุ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันปริมาณมากนะครับ สองร้อย ล้าน XRP เลยแต่ถ้าซื้อตรงเนี่ยก็น่าจะได้ราคาที่ดีกว่ากับทาง Ripple นะครับ คือ Ripple น่าจะขายถูกลงมาและถูกกว่าราคาตลาด และมันก็จะไม่กระทบราคาในตลาดปัจจุบันนะครับ ไอ้การขายแบบนี้แหละที่ SEC เขาฟ้องร้องตั้งแต่แรกเลยนะครับ ว่าผิดกฎหมายหลักทรัพย์ แล้วก็ที่ Ripple เนี่ยโดนค่าปรับที่ศาลชั้นต้นตัดสินไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญก็เรื่องนี้นะครับ มันก็แสดงว่าอะไร แสดงว่าถ้าครั้งนี้เป็นการขายให้องค์กรหรือว่าบริษัทหรือว่าธนาคารโดยตรงนะครับ ก็แสดงว่าคดีความเนี้ยน่าจะจบสิ้นกันจริงๆแล้วนะครับ คดีความระหว่าง Ripple กับ SEC เนี่ย ทางผู้ซื้อแล้วก็ทาง Ripple ที่เป็นผู้ขายก็เลยมั่นใจว่าจะไม่มีคดีความแบบนี้อีกนะครับ ไม่โดน SEC ฟ้องร้องอีกก็เลยทำการขายตรงให้ได้ลักษณะนั้นครับ อีกข่าวสั้นที่ต้องตามกันคือเรื่องของสถาบันทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับ Swift แล้วก็คริปโตนะครับ ต้องทำการ migrate ไปยังระบบ ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง ภายในปีนี้แล้วนะครับ ซึ่งโครงสร้างของ ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สองสอง เนี่ยมันมีหลายส่วนมากนะครับ รวมถึงไอ้ ดี แอล ที ด้วยหรือว่า Distributed Ledger Technology นะครับ ซึ่งอันนี้ก็รวมถึง XRPL เข้าไปด้วย คือทางสถาบันทางการเงินเนี่ยต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สอง เนี่ยใช้งานจริงแล้ว แล้วก็ระบบ Swift เนี่ยเริ่มถูกเลิกใช้งานไปนะครับ ทุกคนก็เลยต้องมาอยู่บนระบบ ไอ เอส โอ เนี่ย ไอ เอส โอ สองศูนย์สองสอง ซึ่งก็จะเป็นพื้นฐานแทนที่นะครับสำหรับทุกองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินข้ามพรมแดนข้ามประเทศกัน อันนี้ทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับต้องปรับตัวรวมถึงธนาคารไทยด้วย แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ ไว้ยังไงมีอัปเดตเพิ่มเติมก็จะมาแจ้งเรื่อยๆ จริงๆมันก็มีอัปเดตเรื่อยๆในเรื่อง ไอ เอส โอ สองศูนย์ศูนย์สอง ในพัฒนาการนะครับ ซึ่งมันก็ทำมาหลายปีนะครับ ไม่ใช่ว่ามันเพิ่งมี วันนี้ก็ประมาณแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีคอมเมนต์หรือว่าอยากถามอะไรก็เม้นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอให้เป็นวันอาทิตย์ที่มีความสุขกัน สวัสดีครับ